มาถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับกัลยาณมิตรทุกท่านเข้าสู่ช่วงเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเดือนนี้ครับ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช และดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักร รวมไปถึงดาวเสาร์ครับ ก็ยังคงตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเหมือนเดิมนะครับดาวหลายๆดวงครับ ได้ตำแหน่งดีๆ จะส่งผลอย่างไรต่อท่านบ้างมาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอคิปังๆนะ แห่งบ้านออกฤทธิ์ครับ มารายงานตัวครับผม ต้องขออภัยนะที่เดือนนี้มาช้าไปนิดนึงนะ หมอคิไปปฏิบัติธรรมมานะครับ เพื่อให้ระดับสติปัญญาสูงสุด และจะได้มีความแม่นยำชัดเจนในการทำนายโชคชะตานะครับอ่าและก็จะได้สามารถอวยพรให้กับท่านผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ คลิปหน้าครับ หมอคิจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นอาจารย์คิโหรธรรมนะครับผม จะมีความชัดเจนในการพยากรณ์มากน้อยแค่ไหน จะชี้ทางให้ท่านไปโกยทรัพย์ได้มากขนาดไหน ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับ เราก็จะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับ ว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลกับท่านเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม จนถึง สิบห้า มิถุนายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางหมอคิปังๆนะ ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิดครับ เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์นะ จากนั้นก็ย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะ ผมขอเริ่มที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะ จากปีที่แล้วครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องของงานนะครับ เอ่อ ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นนิจนะ ก็คืออ่อนกำลังลงนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานในปี หกสี่ เนี่ย ถือว่ามีความไม่ชัดเจนนะ มีความปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งนะครับ มีโอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ย ก็จะถูกยืดเยื้อออกไปให้ล่าช้าออกไปนะ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ดาวพระเกตนะ ก็มาชนกับดาวราหูนะครับ ในความเชื่อเนี่ยจะเรียกว่าราหูทรงยศนะครับ ในจุดนี้ครับจะให้ความหมายไว้ว่างานที่มันหายออกไปงานที่มันไม่มั่นคงนะ หรือสิ่งที่เราคาดไว้ เอ่อ คาดหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ยตลอดทั้งปี หกสี่ เนี่ยที่มันไม่มีความแน่นอนเนี่ย มันจะมีความ เอ่อ สำเร็จนะ แล้วก็มีความแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอย่างชัดเจนนะครับ มีทางออกในเรื่องของหน้าที่การงานโอกาสประสบความสำเร็จจากสิ่งที่หวังไว้ เอ่อ ที่ห่างหายกันออกไปเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับผม ในช่วงประมาณวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีผลของดาวจันทร์เนี่ยมาเสริมด้วยนะ ดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะครับ จะช่วยส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานครับ รวมไปถึงญาติสนิทมิตรสหายนะ ช่วยกันวิ่งเต้นหรือสนับสนุนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานครับ จากเดิมนะที่มันถูกยืดเยื้อหรือแบบว่ามีความคลาดเคลื่อนออกไป แต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละนะ เหล่าพี่น้องเพื่อนฝูงเหล่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะช่วยเหลือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานให้มันลงตัวสักทีนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจของตัวเองนะ เราไปดูกันที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและปัตตนินะครับ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับผม ซึ่งทั้งสองดวงดาวเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะนะ เป็นไปได้ครับ เป็นช่วงที่แบบว่าท่านจะต้องพยายามโปรยเสน่ห์นะ เพื่อเรียกลูกค้าเพื่อปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านน่ะจะต้องรวบรวมพลังความกล้าหาญนะ ที่จะไปถามไถ่ลูกค้าหรือหุ้นส่วนของท่านเกี่ยวกับเนื้องานเดิมๆแหละที่มันห่างหายออกไปนะ หรือการซื้อขายเดิมๆที่เอายังไม่ลงตัวสักทีนะที่ผ่านมาที่มันต้องมีเหตุยืดเยื้อออกไปนะครับ และผลลัพธ์ที่ได้ที่เวลาท่านไปถามไถ่ตรงนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านถามไถ่นะ และก็จะได้ผลต่อยอดจากเนื้อความเดิมเนี่ยที่สูงขึ้นนะ เออ แบบว่าคุณลูกค้าครับ คุณหุ้นส่วนจ๋างานที่วางแผนกันไว้ เออ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ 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 เออ งาน เออ พอได้จังหวะพะทำพอดีเลยตอนนี้ว่างแล้ว เออ แต่ผมขอเพิ่มยอดหน่อยนะ เออ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ และไอ้การเพิ่มยอดเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะสร้างผลกำไรให้กับตัวขึ้น เอ่อ ตัวคุณเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับผม ไปดูกรณีผู้ที่ว่างงานนะครับ จุดนี้เนี่ยท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะ รวมไปถึงสมาชิกในครัวเรือนของท่านด้วยนะ พวกท่านเนี่ยก็กำลังจะมอง อ่า มองหาโอกาส กำลังเล็งหาโอกาสใหม่ๆนะครับ เอ่อ กำลังวางแผนความช่วยเหลือให้กับตัวท่านได้พบกับลู่ทางใหม่ๆนะให้กับตัวท่านนะครับ ส่วนจะถูกใจท่านหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ท่านต้องตัดสินใจเองนะ แต่บอกเลยว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่แนะนำมาให้ในครั้งนี้เนี่ย หากท่านยอมรับนะ แล้วก็ลด เอ่อ ลองทดลองทำอะในงานชิ้นนี้เนี่ย มันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในอนาคตของท่านเนี่ยเป็นอย่างมากครับ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะ ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะ ความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับสำหรับผู้ที่ว่างงานนะ อาจเป็นไปได้ว่าท่านกำลังจะวางแผนไปเดิน เอ่อ เดินทางไปยังต่างที่ต่างถิ่นเพื่อไปหางานก็เป็นได้เช่นกัน และก็จะมีแนวโน้มได้พบเจองานที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่าน แต่ต้อง เอ่อ เป็นลักษณะที่ต้องอยู่ต่างที่ต่างถิ่นอยู่ระยะไกลนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าการทำงานไกลบ้านเกิดตรงนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับ ไปดูผลของเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ ผลจากดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรครับ แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับ และก็ยังไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะ เป็นดาวเจ้าเรือนศุภะ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ทั้งสามดาวนะครับ อาทิตย์พุธและก็เสาร์ก็โคจรอยู่ในเรือนศุภะนะ ในจุดนี้ครับ ญาติผู้ใหญ่ของท่านที่ท่านนับถือเนี่ย หรือผู้ใหญ่ในสายงานของท่านเนี่ย ก็กำลังวางแผนช่วยเหลือตัวท่านอยู่ ให้พบกับลู่ทางการทำมาหากินนะ หรือช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆเป็นอย่างมากนะครับ ที่ดีเป็นอย่างมากนะ ในช่วงเวลานี้นะครับ ตัวท่านเองเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะ หมดไปเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของบุตรนะ หรือเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือบริวารนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือทำภารกิจต่างๆนะครับ และจะจัดสรรหาสิ่งที่มันเอื้ออำนวยความสุขความบันเทิงเข้าบ้านท่านนะครับผม ถึงแม้ว่าภาระค่าใช้จ่ายในจุดนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมา แต่มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นล่ะ เพื่อที่จะเอื้ออำนวยความสุขและความบันเทิงให้กับตัวท่านและครอบครัวท่านนั่นเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับ บางท่านก็กำลังจะวางแผนหาที่อยู่ใหม่หรือรถใหม่นะ ในจุดนี้จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับ อ่า หนูๆน้องๆ อ่ะ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูบ้านใหม่นะ หรือ เออ ไปอยู่บ้านคุณยายก่อนก็ได้นะ เออ แล้วเป็นสิ่งที่ท่านได้มาตรงนี้เนี่ย เออ ที่อยู่ใหม่ตรงนี้หรือรถที่ได้มาตรงนี้เนี่ย ก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านเป็นอย่างมากนะ และอยู่กับท่านไปกันอีกยาวๆกันไกลเลยนะ เพราะว่าดาวเสาร์เองเนี่ยก็เป็นถึง เอ่อ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ คำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องของโชคลาภกันนะครับผม ดาวพฤหัสครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วยนะ ก็โคจรอยู่ในเรือนกัมมะ เรือนกัมมะก็คือหน้าที่การงานนั่นเองนะครับ หากมองในเรื่องของโชคลาภลอยเนี่ย เดือนนี้อาจจะไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่หากเป็นเรื่องของโชคลาภที่เกิดจากการทำมาหากินนะ ถือว่ามีอยู่มากนะครับ ทำอะไรเหมือนมีโชคมาสนับสนับ เอ่อ สนับสนุน ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง หรือได้ผลประโยชน์นะ ได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าที่ท่านคาดหวังไว้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับผม ในส่วนของเรื่องความรักนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วครับ เราไปดูกันที่ดาวอังคารนะ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและปัตตนิครับ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริในตัวด้วยนะครับ ซึ่งดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะ ทั้งดาวอังคารและก็ดาวศุกร์ครับ ก็โคจรเข้าสู่เรือนมรณะครับ ช่วงนี้ครับมันจะมีเหตุความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของความรักของท่านนะ เอ่อ หรือเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่รักคู่ครองเป็นอย่างมากครับ แต่จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ เช่นการโยกย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ร่วมกันนะ หรือพากันไปอยู่ที่บ้านใหม่นะครับ หรือมีรถใหม่ที่ต้องใช้ร่วมกันก็เป็นไปได้นะครับ บางกรณีคือการเปลี่ยนแปลงจากวิถีเดิมๆนะ เพื่อไปสู่วิถีใหม่ๆที่ดีเพื่อคนรักก็เป็นไปได้นะ อย่างเช่น เอ่อ เลิกสูบบุหรี่เพื่อแฟนนะ หรือเลิกนิสัยส่วนตัวเพื่อสานความสัมพันธ์กับคนรักนะ เป็นเสน่ห์มัดใจคู่รักคู่ครองได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของคนโสดนะ จะได้รับการแนะนำผู้จากผู้ใหญ่หรือพบคนรู้ใจที่เป็นลักษณะมีนิสัยเป็นผู้ใหญ่ หรือจะ จะมาจากแดนไกลก็เป็นได้นะครับ ในเคสนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ จะวางแผนทำสัญญาหรือมีโอกาสจะได้จดทะเบียนสมรสกันด้วยนั่นเองนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับดวงชะตาลัคนาราศีเกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฟังโดยมีสติ วิเคราะห์และพิจารณาให้ดีครับ สิ่งไหนที่เป็นเรื่องดีครับ ก็ลุยมาโกยทรัพย์ให้เต็มที่นะ สิ่งไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่โอเค ก็ต้องมีสติ หาทางรับมือกับมันให้ได้ด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านครับ มีสติไม่ประมาท มีศีลธรรมครับ ฝึกจิตให้ละเลิกต่อกิเลสต่างๆ เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็มีโภคทรัพย์ มีโชคมากกว่าจะต้องให้ดวงชะตามากำหนดชีวิตของท่านแล้วนะครับ และก่อนจากกันไปครับ ด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรม เกิดมามีวาจาเป็นทรัพย์นะครับผม และก็หมั่นทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำนะ ก็ขออวยพร ขอให้บุญกุศลที่ท่านผู้ชมได้สะสมมา จงกลายเป็นโชคลาภหนุนดวง ให้มีแต่ความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง สาธุให้กับศีลธรรมของทุกท่านนะครับ และก็ขอกำลังใจนะช่วยกันกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับ และก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ